จ้าวฝูตอนที่ 223 พิทักษ์เวียดนาม สำหรับนครเคียววัวนั้นเป็นนครหลักที่อยู่ระหว่างพรมแดนระหว่างจีนแล้วก็เวียดนาม เป็นสถานที่ที่ทำให้จ้าวฝูได้เจอกับลี่ฉินเฉียนนั่นเอง ในตอนนี้เขาได้พาเธอมาที่นี่เพื่อทำการสร้างฝักฝ่ายขึ้น จ้าวฝูก็กล่าวกับเธอว่า ถ้าเจ้าต้องการปกครองเหนือผู้คนนับไม่ถ้วน เจ้าต้องทำตัวเป็นผู้นำ เมื่อจ้าวฝูมองไปที่ลี่ฉินเฉียน พร้อมกับรู้สึกถึงกลิ่นอายที่อ่อนแอของเธอ เขารู้ว่าเธอไม่มีลักษณะของผู้นำเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการให้เธอจัดการอะไรมากก็ตามที แต่เขาก็ยังต้องการให้เธอสามารถเป็นผู้นำคนอื่นแทนเขาได้ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่เขาต้องบอกกับเธอเช่นนี้ ลี่ฉินเฉียนก็พยักหน้าอย่างจริงจัง ส่งสัญญาณว่าเธอเข้าใจในสิ่งที่เขากล่าว เมื่อจ้าวฝูได้บอกเธอว่าเขาต้องการให้เธอเป็นหุ่นเชิดและเป็นผู้นำ เธอก็คิดว่าเธอจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ แต่อย่างไรก็ตาม เธอก็ตระหนักได้ดีว่านี่เป็นโอกาสที่ดีแล้ว ถ้าเธอทำได้ดี เธอก็สามารถเข้าสู่กลุ่มผู้มีอำนาจในระดับสูงของต้าฉิน และได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ พร้อมกับความมั่งคั่งในอนาคต แต่หากว่าเธอพลาดโอกาสในครั้งนี้ เธอคงจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆ และใช้ชีวิตในแบบสามัญ หากว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ลี่ฉินเฉียนจะต้องคว้าโอกาสนี้ให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันต่อหน้าจ้าวฝู เธอก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกมามากเกินไป เนื่องจากออร่าของเขาทรงพลังมากจริงๆ เมื่อเห็นความมั่นใจของลี่ฉินเฉียนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจ้าวฝูก็ได้พาเธอไปที่พื้นที่ที่เขาซื้อไว้ ก่อนหน้านี้สถานที่แห่งนี้นั้นมันมีเนื้อที่ 3,000 ตารางเมตร ที่ไม่ได้อยู่บนถนนอันหรูหราแห่งใดแห่งหนึ่ง ดังนั้นมันจึงไม่แพงเกินไปนัก แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับสำนักงานใหญ่ของที่นี่ จ้าวฝูไม่ได้ทำการสร้างหมู่บ้านเป็นสำนักงานใหญ่ เพราะกลุ่มของเขาเพิ่งได้รับการจัดตั้งขึ้น แต่เขาจะทำเช่นนั้นหลังจากที่มันเติบโตขึ้นมาบ้างแล้ว ในตอนนั้นจ้าวฝูก็ตัดสินใจตั้งชื่อให้กลุ่มฝ่ายนี้ว่า พิทักษ์เวียดนาม ความหมายของมันก็คือการปกป้องเวียดนามอย่างแท้จริง ในแง่ของสิ่งต่างๆ มันจะช่วยป้องกันเวียดนามจากประเทศอื่นๆ และช่วยเวียดนามให้มีอำนาจมากขึ้น นี่คือเป้าหมายของพิทักษ์เวียดนามนั่นเอง เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ทำให้จ้าวฝูพึงพอใจหัวเราะออกมายกใหญ่ ในขณะนั้นจ้าวฝูก็คิดว่า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะมีอำนาจ มันก็ต้องมีบทบาทอันสูงส่งที่ผู้คนจะชื่นชมและก็เคารพ เขาต้องการที่จะให้ผู้คนชื่นชมและเคารพคนกลุ่มนี้ ดังนั้นเขาก็ต้องทำให้คนกลุ่มนี้เชื่อว่ามันเป็นการป้องกันเวียดนามอย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นความรักชาติของชาวเวียดนามขึ้นมาอีกทำให้พวกเขาร่วมมือกันอย่างกระตือรือร้น และเสียสละเพื่อภารกิจ โดยกลุ่มพิทักษ์เวียดนามนี้จะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในเวียดนามทั้งหมด และกลายเป็นฝ่ายที่อยู่ด้านบนสุดภายในนั้น หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะต้องปฏิบัติตามแผนจริงของจ้าวฝูแล้ว พิทักษ์เวียดนามก็จะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายภายใน ก็จะทำให้จ้าวฝูล้มล้างมัน และกลืนกินมันเข้าไปในที่สุด เพราะไม่มีใครคาดคิดหรอกว่านี่จะเป็นแผนความรักชาติและเสียสละในพิทักษ์เวียดนาม มันก็เป็นดั่งมีดปาดเนยของจ้าวฝูก็เท่านั้น ซึ่งนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคต ดังนั้นในเวลานี้จ้าวฝูจึงยังไม่ต้องพึ่งพาพวกเขา แต่เป้าหมายของพวกเขาในตอนนี้ก็คือการรับสมัครคน ก่อนหน้านี้จ้าวฝูได้เลือกสมาชิกหลักบางส่วนแล้ว แต่ต่อมาเขาก็ต้องการที่จะรับสมัครคนเวียดนามธรรมดาบางส่วนเพิ่ม ทุกคน พวกเจ้ามักจะถูกรังแกโดยจีนในโลกแห่งความเป็นจริง และในโลกจุติสวรรค์ใช่หรือไม่ นี่พวกเจ้าไม่ถูกรังแกมามากพอแล้วงั้นหรอ ใช่อยู่ที่จีนทรงพลังและมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวพวกมันเลย ถ้าเรารวมตัวกัน เราก็สามารถทำลายพวกมันได้ เพื่อที่พวกเขาจะไม่สามารถหยิ่งยโสและอยู่เหนือพวกเราอีกต่อไปได้ ในตอนนี้ข้ากำลังสร้างกลุ่มพิทักษ์เวียดนามขึ้น ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่จะปกป้องเวียดนามจากการถูกรังแกในอนาคต เราจะปกป้องศักดิ์ศรีของเวียดนาม และทำให้เวียดนามยกระดับขึ้น ข้าเชื่อว่าเวียดนามเป็นประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ลี่ฉินเฉียนได้ยืนขึ้น และตะโกนออกมา สำหรับสิ่งที่เตรียมไว้ให้เธอพูดนั้น เธอก็พูดมันออกมาได้ดีเลยทีเดียว ด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความรักชาติสำหรับประเทศของเธอแล้ว คำพูดเหล่านี้ได้ดึงดูดชาวเวียดนามนับไม่ถ้วน หลังจากที่ทุกเขตแดนวุ่นวายมาก พวกเขาก็มักจะปะทะเข้ากับฝั่งจีน การชุมนุมของลี่ฉินเฉียนในครั้งนี้ทำให้เกิดการตอบสนองที่รุนแรงจากผู้คน แน่นอนว่าใครกันล่ะจะไม่ตอบสนองต่อความรักชาติแบบนี้ ฝูงชนจำนวนมากก็เริ่มรวมตัวกันขึ้น ในขณะที่ลี่ฉินเฉียนก็มองไปที่จ้าวฝู ซึ่งพยักหน้าและส่งสัญญาณให้กับเธอดำเนินต่อไป ลี่ฉินเฉียนก็ทำความเข้าใจและพูดต่อไปว่า ทุกคนจงคิดถึงช่วงเวลาที่เราแพ้ให้กับจีน ตลอดจนประวัติศาสตร์ และการละเมิดต่างๆที่พวกเขาทำกับเราสิ มันมากแค่ไหนกัน และพวกเราจะทนได้อย่างไร ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังคุกคามพรมแดนของเวียดนามอย่างต่อเนื่องอยู่ก็ตามที ซึ่งพวกเราไม่สามารถรักษาความเงียบได้เช่นนี้ตลอดไปหรอก เราจำเป็นต้องยืนขึ้นและรวมตัวกัน เข้าร่วมพิทักษ์เวียดนาม โดยเราจะดูแลสมาชิกของพวกเราอย่างดีเยี่ยม เข้าร่วมกับพวกเราและคอยสังเกตการต่อไป คำพูดนี้มันเร้าใจอย่างเหลือเชื่อ ทำให้เลือดของชาวเวียดนามสูบฉีด แม้แต่เด็กหญิงหลายคนถึงกับน้ำตาไหล ในขณะที่ผู้ชายต่างก็ตะโกนว่า ข้าต้องการเข้าร่วม ในขณะเดียวกันเมื่อได้ยินว่ากลุ่มพิทักษ์เวียดนามมีเงินและผลประโยชน์ที่ดีชาวเวียดนามก็มีโอกาสที่จะเข้าร่วมซึ่งฉากนี้แสดงให้เห็นสิ่งมีชีวิตชีวาอย่างไม่น่าเชื่อเลย โดยสมาชิกธรรมดาจะได้รับค่าจ้าง 1,000 เหรียญทองแดงต่อเดือนซึ่งเป็นเงิน 10,000 ดอลลาร์ในโลกแห่งความเป็นจริงอีกทั้งสมาชิกชั้นยอดสามารถรับเหรียญทองแดงต่อเดือนได้ซึ่งเปรียบกับในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็คือ 30,000 ดอลลาร์นั่นเอง แต่เนื่องจากเกิดภาวะเงินเฟ้อเงินในโลกแห่งความเป็นจริงจึงไม่มีค่ามากมายนักแต่ยังไงเงินจำนวนนี้ก็ยังพอที่จะดึงดูดผู้คนจำนวนมากได้อยู่ดี และเงินจำนวนนี้ก็นับว่าไม่ได้มีค่าอะไรมากสำหรับจ้าวฝูกับผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้อีกเพราะคนเหล่านี้สามารถทำอะไรได้มากมายยิ่งนักใน1 เดือน ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับจ้าวฝูเป็นอย่างมาก ตอนนี้กลุ่มพิทักษ์เวียดนามได้รับการมองในรูปลักษณ์อันสูงส่งและปฏิบัติกับสมาชิกของตนได้เป็นอย่างดีดังนั้นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงอายุน้อยหรือหนุ่มสาวทุกคนต่างก็ต้องการเข้าร่วม แต่ในขณะเดียวกันจ้าวฝูก็จะไม่จ่ายเงินให้กับคนที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่สามารถต่อสู้ได้ หลังจากที่ได้ทำการคัดเลือกผู้คนแล้วกลุ่มพิทักษ์เวียดนามได้คัดเลือกคนให้เป็นสมาชิกถึง 1,500 คนเมื่อเทียบกับนครหลักที่มีประชากรมากกว่า1 ล้านคนนี่ถือว่าไม่ใช่ตัวเลขที่ยิ่งใหญ่มากนัก ในตอนนี้พวกเขาก็เพิ่งก่อตั้งฝ่ายนี้ขึ้นมาเองพื้นฐานของพวกเขาก็ยังไม่แข็งแรงนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงต้องคัดเลือกคนหลายคนในตอนนี้ หลังจากที่รากฐานของกลุ่มนี้มีเสถียรภาพแล้วพวกเขาจะค่อยๆขยายตัวขึ้นและพัฒนาเข้าสู่ทุกซอกทุกมุมของเวียดนามเมื่อถึงเวลานั้นจ้าวฝูก็จะเปิดปากที่ชั่วร้ายของเขาและกลืนกินทางเวียดนามไป ซึ่งคนเหล่านี้ไม่มีใครคาดหวังไว้เลยว่าต้าฉินจะเป็นผู้บงการและควบคุมเหล่านี้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดแต่หากวันใดวันหนึ่งพวกเขาตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วมันก็คงจะสายเกินไป สำหรับแผนการที่จ้าวฝูได้ทำตั้งแต่เริ่มแรกนี้มันได้เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วจ้าวฝูก็ตัดสินใจที่จะพัฒนามันอย่างช้าๆในขณะที่เขาวางแผนไว้สำหรับขั้นต่อไป ไม่นานทันทีที่กลุ่มพิทักษ์เวียดนามได้ปรากฏตัวขึ้นมันก็ดึงความสนใจจากหลายฝ่ายทันทีหลายคนค่อนข้างระวังกลุ่มนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากลักษณะและชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นมาอย่างฉับพลันนั่นเอง ในขณะที่กลุ่มพิทักษ์เวียดนามได้แสดงความปราณีต่อสมาชิกของพวกเขาก็ทำให้หลายๆฝ่ายคลายการป้องกันต่อกลุ่มนี้น้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทหารเวียดนามพวกเขาถึงกับยอมรับกลุ่มพิทักษ์เวียดนามเลยเนื่องจากว่ากลุ่มนี้ได้แสดงออกถึงการรักชาติอีกทั้งเป้าหมายเดียวกันของพวกเขาก็คือการปกป้องประเทศเวียดนามไม่ให้เป็นเหมือนกับฝ่ายอื่นๆนั่นเอง ซึ่งมันสอดคล้องกับเป้าหมายของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลย ดังนั้นจึงทำให้เหล่าทหารเวียดนาม ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือกลุ่มพิทักษ์เวียดนามอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถ เพื่อให้พวกเขาเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และมาช่วยกันปกป้องประเทศเวียดนามนั่นเอง เพื่อการที่เวียดนามจะแข็งแกร่งขึ้น และไม่ถูกบุกรุกในอนาคต ในขณะเดียวกันที่จ้าวฝูได้รู้เรื่องนี้แล้ว ถึงกับทำให้เขาหัวเราะออกมาเสียงดังด้วยความชอบใจ เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า กลุ่มพิทักษ์เวียดนามที่เขาก่อตั้งขึ้นมานั้น จะได้รับการสนับสนุนจากทหารเวียดนามเป็นอย่างดี เมื่อเป็นแบบนี้มันก็ง่ายต่อแผนการของเขาที่จะดำเนินการต่อไป สำหรับเนื้อเรื่องของจ้าวฝูมันก็เป็นการแต่งขึ้นมานะคะ มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด อาจจะมีการกระทบและพูดถึงประเทศอื่นๆด้วย ยังไงก็อยากให้ทุกท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ถ้าเป็นไปได้ในคลิปต่อๆไป ผู้อ่านอาจจะเปลี่ยนชื่อประเทศหรือชื่อเมือง เพื่อไม่ให้มันกระทบกับประเทศอื่นๆในปัจจุบันนี้นะคะ